สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับในช่วง Refreshment Time กับพวกเรา Refreshment Team นั่นเองนะฮะพอพบกับพวกเราอย่างนี้แน่นอนว่าจะรู้เลยว่าพวกเราจะต้องมา เต้นกันอย่างแน่นอนนะครับ และเพลงที่เราจะใช้ในช่วง Refresh นี้ รับรองได้ว่า Refresh กันอย่างแน่นอน เพราะเป็นเพลงที่สนุกมาก นั่นก็คือชื่อเพลงว่า สะบัดนั่นเองนะฮะเพลงนี้รับรองได้ว่าทุกคนจะรู้สึกถึงความสนุกและก็มันมากอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่าท่าที่เราจะใช้เต้นนะครับ มีทั้งหมด 6 ท่าด้วยกันนะครับ ถ้าพวกเราพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้คำท่าที่ 1 เลยไหมครับ ครับสำหรับท่าที่1นะครับจังหวะที่เราจะใช้นะฮะคล้ายกับจังหวะชาชาซึ่งพวกเราก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราทำท่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากการก้าวเท้าไปข้างหน้าแล้วนับที่1ครับก้าวเท้าไปข้างหลังนับที่2ครับแล้วย่ำย่ำย่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก้าวหน้าก้าวหลังย่ำย่ำย่ำนะฮะท่านี้เราจะใช้ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันและนับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 ไป 1 1 1 และ 1 2 2 2 และ 2 3 3 3 และ 3 4 4 4 และ 4 เป็นยังไงกันบ้างครับ แค่ท่าแรกเท่านั้นเอง ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ พร้อมที่จะต่อท่าที่ 2 กันแล้วหรือยังครับ ครับผมสำหรับท่าที่2นะครับผมจังหวะขาเรายังใช้เหมือนเดิมเลย แต่ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการใช้แขนนั่นเองนะครับ ให้ทุกท่านเริ่มที่ตั้งแขนขึ้นมาก่อนนะครับผมนะทันทีที่เราก้าวเท้าไปหน้าให้ยกแขนขึ้นมาหน้าด้วย แล้วก็เก็บแล้วก็ย่ำย่ำย่ำอีกครั้งนะครับ ยกหน้าเก็บย่ำย่ำย่ำยกหน้า เก็บย่ำย่ำย่ำอีกครั้งหน้าเก็บย่ำย่ำย่ำท่านี้เราจะใช้ทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 1 2 3 เริ่มครับ 1 2 1 และ 1 2 2 2 และ 2 3 3 3 และ 3 4 4 4 และ 4 5 5 5 และ 5 6 6 6 และ 6 7 7 7 และ 7 8 8 8 และ 8 9 9 9 และ 9 10 10 10 และ 10 เสร็จเรียบร้อยแล้วครบ 10 ครั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับท่าที่ 2 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อท่าที่ 3 กันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับท่าที่ 3 นะครับผมจังหวะขาจังหวะแขนยังเหมือนเดิมนะครับ จากที่จังหวะที่2นะครับเมื่อกี้เราก้าวไปข้างหน้าใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราจะก้าวไปด้านข้างครับ โดยการเริ่มจากก้าวไปทางด้านข้างนี้ครับ นับที่ 1 ถอย 1 1 และ 1 เป็นข้างครับ ไป 2 2 2 และ 2 นะครับท่านี้ในช่วงที่ 3 นี้เราจะเต้นไปกันทั้งหมด 8 ครั้งด้วยกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วนะฮะไปทำพร้อมกันเลยนะครับ 1 2 3ไป 1 1 1 และ 1 2 2 2 และ 2 3 3 3 และ 3 4 4 4 และ 4 5 5 5 และ 5 6 6 6 และ 6 7 7 7 และ 7 8 8 8 และ 8 นะฮะครบ 8 ครั้งเรียบร้อยแล้วผ่านกันไปทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกันแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปต่อช่วงที่ 4 กันแล้วหรือยังครับผม สำหรับท่าที่ 4 นะครับผมเราจะเริ่มต้นด้วยการที่เราลูบขานะครับและสะบัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเริ่มเลยนะครับอ่ะ1 2 3สะบัดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น 1 2 3สะบัดนะครับแต่พอเราลูบขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงที่เราลูบตรงนี้เราจะหมุนรอบตัวเองไปด้วยเดี๋ยวดูตัวอย่างจากพวกเราก่อนนะครับอ่ะ1 2 3ไป1 2 3สะบัดนะฮะพอทำท่านี้ครบ 4 เดิน 1 รอบนะครับให้ใส่เอว4 ครั้งไป 1 2 3 4 พอครบ 4 ครั้งแล้วนะครับให้หมุนกลับด้วยนะครับอ่ะ1 2 3สะบัดแล้วเอว1 2 3 4ท่านี้จะทำทั้งหมด 4 รอบด้วยกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ1 2 3ไป1 2 3สะบัดเอวเอวเอว1 1 2 3สะบัดเอวเอวเอว2 1 2 3สะบัดเอวเอวเอว3 1 2 3สะบัดเอวเอวเอว4ทำครบ 4 รอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปต่อท่อนฮุกกับท่าที่ 5 กันเลยแล้วกันนะครับ ครับผมสำหรับท่าที่ 5 นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นท่าท่อนฮุกแล้วนะครับเราจบท่าที่ 4 ด้วยท่านี้อยู่นะครับพอขึ้นท่อนฮุกปุ๊บให้ทุกคนสะบัดบนไปทั้งหมด 8 ครั้งเริ่มจากฝั่งนี้ครับนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 พอครบ 8 ครั้งแล้วให้ใส่มาด้านล่างครับ 2 ครั้ง 1 2 ขึ้นครับ 1 2 ลงอีกครั้งครับ 1 2 ขึ้นอีก 1 รอบ 1 2 เดี๋ยวเราทวนกันนะครับจบท่านี้ก่อนนะครับสะบัดบน 8 ครั้งนะครับ1 2 3เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 ล่าง 1 2 บน 1 2 ล่าง 1 2 บน 1 2 อีกรอบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ล่าง 1 2 บน 1 2 ล่าง 1 2 บน 1 2 ครบ 2 รอบเรียบร้อยแล้วสำหรับท่าท่อนฮุกที่ 1 เดี๋ยวเราไปต่อท่าฮุกที่ 2 กันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับท่าท่อนฮุกที่2นะครับจะเป็นขึ้นท่อนเนื้อร้องคำว่าสะบัดถ้าได้ยินคำว่าสะบัดให้ทุกคนนะครับตีหน้าขา1ครั้งสะบัดข้างบน2ครั้ง1 2เป็นรอบที่1นะครับตีหน้าขา2ครั้ง สะบัดข้างบนรอบที่2นะครับตีหน้าขา2ครั้งสะบัดข้างบนเป็นรอบที่3พอครบรอบที่3แล้วนะครับให้ทุกท่านตีหน้าขา1รอบแล้ว ส่าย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 นะครับทวนอีกครั้งนะครับสะบัดครั้งที่1แล้วก็สะบัดบน1 2 1 2รอบที่2 1 2รอบที่3แล้ว1แล้วส่าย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 เราจะทำท่านี้นะครับทั้งหมด2รอบด้วยกันเดี๋ยวเราลองทำไป2รอบติดกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3 1 1รอบที่2รอบที่3แล้วส่าย ส่ายส่ายส่ายสะบัดบนบน บนบน รอบที่3ปึ๊บส่าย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 ครบ2รอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถือว่าครบมา6ท่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อสุดท้ายก็คือท่าจบกันนะครับ ครับผมสำหรับท่าสุดท้ายคือท่าจบนะครับให้ท่านเอาแขนลงก่อนนะครับสำหรับท่าจบตรงนี้มันมีเพียงแค่3จังหวะเท่านั้นเองนะครับง่ายๆเลยครับให้ทุกท่านก้าวเท้าขวามาข้างหน้าครับนะพร้อมบิดตัว แล้วก็หลังจากนั้นจังหวะที่3คือชูครับชูมือแบบนี้เลยเป็นลักษณะมือ love กันเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับทวนนะครับ1 2 3ก้าวเท้าขวาบิดนะครับแล้วชูนะครับ คราวนี้ลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกันเลยนะฮะ1 2 3 1 2จบโอเคนี่คือท่าจบของเราสำหรับเพลงนี้นะครับเชื่อว่า สำหรับที่เราซ้อมมากันทั้งหมดตรงนี้พวกเราน่าจะทำกันได้อย่างแน่นอนพร้อมที่จะเข้าเพลงกันแล้วหรือยังครับ